สวัสดีครับ พี่น้องนะครับ ผมชื่อหมูหวานนักร้องอีสานนะครับ วันนี้ไปหาเพื่อนอาที่ประเทศอังกฤษนะครับ เพราะว่าไปที่สตูดิโอมีคุณภาพนะครับ อืม เพราะว่าจะร้องเพลงลูกทุ่งหมอลำนะครับร้องเพลงซิงซิงเกิลใหม่นะครับ อืม นี่ครับ คุณนิกเขาเป็นโอ้เขาเล่นกีตาร์เก่งมากนะครับ แล้วก็เขาเล่นคอมพิวเตอร์อ่าที่สตูดิโอนะครับเออเขาก็ดีนะ นี่ภรรยาด้วยนะครับ
Hello.
เธอเป็นนักร้องอังกฤษด้วยนะครับร้องเพลงเพราะมากนะครับ ที่นี่มีมีเยอะแยะ นี่มีอ่าคีย์บอร์ดโบราณนะครับ แล้วก็มีเปียโนด้วยนะ อืม แล้วก็มีไม้เยอะแยะเชิญชีครับ โอเค เร็วๆนะ <laughs> พี่จะร้องเพลงอ่าลูกทุ่งหมอลำนะ อ๋อ นี่กีตาร์ของพี่หมูหวานด้วยนะ โอ้โห คุณนิกเล่นกีกีตาร์เก่งมากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีกีตาร์เยอะแยะ แล้วก็ที่นี่มีคอมพิวเตอร์ และพี่หมูหวานจะร้องเพลง วันนี้นะครับ โอเค ขอบคุณหลายๆเด้อทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ